อยู่เก้าสิบ <laughs> อย่าบอกใครนะว่ากูใส่เสื้อเสื้อตัวละเก้าสิบบาท เนี่ย มีลูกไม้ด้วยเห็นไหมเนี่ย เอาตัวนี้ตัวเดียวเลยจบแล้วก็คุมไปไปงาน <laughs> ทิฟฟานี่ พอดีคุณจ๋าเขาเปิดโชว์ เปิดโชว์ทิฟฟานี่ใหม่มันขายได้ไงว่าเก้าสิบบาท ติ๊กต็อก ถามเลยสิ แล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยใส่ตัวเดียวไปเลย gala dinner พรุ่งนี้ทิฟฟานี่อ่ะเดี๋ยวบอกข่าวสารก่อนนะทิฟฟานี่เขาเปิดโรงละครใหม่ คือเขาเปิดใหม่อย่างนี้พี่จ๋าพี่จ๋าอาริสาซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวที่กระเทยยอมรับ แล้วก็พี่จ๋าเนี่ยเขาเปิดโรงละครทิฟฟานี่ใหม่หลังจากที่ทำมาห้าสิบปีแล้วเขารู้สึกจะปิดไปประมาณครึ่งเดือนนะ แล้วก็เธอรู้ไหมว่าอีกโอ้โหคนนี้คือเก่งมาก อาร์ตอารยา ฉันว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งประเทศไทยนะเกี่ยวกับเรื่องพวกอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นน่ะอาร์ตอารยาเขาเอาอาร์ตอารยาเนี่ยมาออกแบบเต้นเออไม่ใช่มาออกแบบเต้นเขาหาทีมงานมาเต้นทำนู่นทำนี่จนกระทั่งดีไซน์ทิฟฟานี่เนี่ยให้เป็นให้เป็นแบบว่าโชว์ที่ลาสเวกัสเลย ราคาเดิมโชว์ใหม่แสงสีเสียงเสื้อผ้าเปลี่ยนโชว์เปลี่ยนไฮดรอลิกวิธีการเต้นวิธีการอะไรเอาความทันสมัยโบ๊ะเข้ามาเลยมีความเป็นแบบว่าเป็นทิฟฟานี่ที่ไม่โชะโพะพะแต่ว่าความแข็งแรงในการโชว์เนี่ยฉันสืบเข้ามาใช่ไหมเข้าไปดูสืบเข้ามาว่าขนาดไหน เพลงหนึ่งเนี่ยซ้อมสามเดือนนะสามเดือนสี่เดือนแล้วถ้าเกิดยกมือไม่พร้อมกันอย่างเงี้ยสมมติว่านางโชว์ยกมือไม่พร้อมกันอย่างเงี้ยเอาใหม่ เอาใหม่ เขาจะยกระดับโชว์ให้เท่ากับลาสเวกัสเลยนะ แล้วก็แสงสีเสียงสลิงทุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมดเลยเปิดวันนี้เป็น gala dinner แล้วก็นะตอนนี้คนไทยไปได้แล้วนะคะใครไปพัทยาต้องไปดูนะคะดิฉันจะไปดูไปถ่ายคลิปมา ไปดูแล้วไปถ่ายคลิปมานะคะให้ทุกคนได้ประจักษ์แล้วก็ใครอยากไปพัทยาก็ไปได้เลยไปนอนที่โรงแรมฉันได้อนันตราพัทยารีสอร์ทเอาคืนละพันเดียวถ้าไปในนามแม่อ้วนสองเตียงก็พันเดียวไปได้เลย อนันตราพัทยารีสอร์ทอยู่อ่าอยู่พัทยาเหนือซอยเจ็ดหลังริเวอร์ไปได้เลยนี่ของของของหมอยงที่เขาแบ่งเงินให้ทุกเดือน ในฐานะที่เอาชื่อฉันไป ไม่ธรรมดา ไม่เคยธรรมดาเลยเธอ ชีวิตฉันไม่เคยธรรมดาเลยเธอรู้ฉันมีอพาร์ตเมนต์ที่ ฉันมีอพาร์ตเมนต์ที่พัทยายี่สิบห้องกำลังจะขายยี่สิบล้านเนี่ย ไม่มีเวลาไปดูใครจะซื้อมั่งมาเลย ถ้าหล่อๆจะลดให้ล้านหนึ่งเหลือสิบเก้า ถ้าหล่อๆนะ <laughs> ถ้าหล่อมากๆแล้วยังไม่มีคู่นะแต่ชอบคนแก่ด้วยลดให้สองล้าน <laughs> เหลือสิบแปดล้าน ไปพัทยามึงไปจ่ายเลยมึงบอกพันเดียวอีหิน คนละครึ่งไม่ออกไม่ไม่เลยถ้า ลดได้แค่นี้ หล่อมากไม่มีเมียลดสองล้าน ถ้าเกิดว่าผู้หญิงไปซื้อขายยี่สิบล้าน ผู้หญิงยี่สิบล้าน <laughs> เนื้อที่เกือบไร่นะอยู่พัทยากลาง มีมีห้องพักประมาณยี่สิบห้องจำจำผิดจำถูกนะจำไม่ได้ชื่อฉันเลยนะเธอ ชื่อฉันก็ชื่อหมอยงสองคน ใครจะขายยี่สิบล้านใครจะเอารีบ ที่แพงนะเธอ ตอนนี้ใครจะซื้ออะไรฉันนะรีบซื้อเลยนะแก้วแหวนเงินทองตึกรามบ้านช่องฉันขายถูกนะ เพราะ จริงๆเธอ มีคนข้างที่ติดฉันเนี่ยที่ติดกันนะพูดจาไม่ดีฉันบวกไปอีกห้าล้าน ไม่ขาย คนอื่นมาขายสี่สิบถ้าเธอจะซื้อฉันขายสี่สิบห้า ซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็อย่าซื้อ <laughs> โอ้ยหวัดดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำกินละ เกมเดี๋ยวจะลงไปแล้วนะ เอาเอาเอาสักสิบนาทีเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะออกไปจะไปพัทยา เนี่ยซื้อเสื้อตัวหนึ่ง ลดราคาไม่ถึงร้อยอ่ะ เนี่ยลองดูสิเนี่ยเนี่ย เป็นลูกไม้ถ้าใครถามฉันจะบอกว่าเสื้อมาจากไหนอ๋อวิเวียนเวสต์วูดนี่ซื้อมาจากฝรั่งเศสเลยนะ นี่ผ้าลูกไม้ฝรั่งเศสนะฉันก็โกหกเขาได้เพราะว่าฉันใส่อะไรก็เหมือน จะไปหาแม่ฉลามบอลที่ไหนวะฉลามบอล ใส่ต่างหูทอง ไม่ใส่เพชรวันนี้จะใส่ทอง ต่างหูพัทยาอ๋อมาสิมาสิเธอไปสิเจอกันที่ทิฟฟานี่พรุ่งนี้ก็ได้หน้าเวทีทิฟฟานี่ แม่หนูดูแม่อ้วนออกรายการเมื่อคืนที่ถ่ายคุณอ๋อจ่ายพี่จ๋าพี่จ๋าครับพี่อ่านแม่บอกว่าแม่อ้วนสวยขึ้นมาก โอ้ใช่ใช่ก็ หลายคนก็พูดอย่างนั้นน่ะว่าแม่อ้วนสวยขึ้น เออหลายคนถามบอกแม่อ้วนมีอาจารย์จิรโรจน์เป็นผัวแม่อ้วนหรือเปล่าหมอที่โรงพยาบาลดับเบิลยูบอกไม่ใช่ค่ะ เขาคนทำหน้าค่ะทำไมแม่อ้วนเชียร์เขาเยอะมากเขาทำหน้าสวย นี่ไงดูสิ ประจักษ์ไหม สวยประจักษ์ไหม นี่หมอ เต้นคาบาเล่ให้ดูหน่อยทำไม่เป็นอีบ้ามึงนี่จริงๆบ้ากูแก่อายุจะเจ็ดสิบแล้ว หน้าแม่สวย เดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดจะตัดจะตัดกระเดือกนะคะทุกคน เดี๋ยวตัดกระเดือกเสร็จเราก็จะมาไลฟ์สดกันแต่ว่าวิธีการไลฟ์ก็จะแบบนี่พวกมึงอีตาหมิงชื่อ อีเออเอออีอีบุ๊กแบงค์ ตาหมิงชื่อพูดดังไม่ได้ นี่ กระเดือกอะพอแก่มันมึนเหมือนโปนออกมาเยอะๆจริงๆเหมือนเหมือนแบบ ไม่ผอมผอมลงไปเยอะด้วยยี่สิบโลสิบกว่าโล แล้วก็ เนี่ยลูกกระดวกดูสิ แม่สวยขึ้นเยอะ โอ้ย สวยขึ้นเยอะก็ต้องขอบคุณโรงพยาบาล ดับเบิลยู ค่ะ ดับเบิลยู Plastic Surgery Hospital ค่ะ โดยอาจารย์จิรโรจน์และอาจารย์พระสุค่ะ งั้นเตรียมไมค์ไว้เลยแม่อะไรวะ มอมแมมไมค์อะไรวะ หน้าเวทีเหรอ เออเดี๋ยวต้องเอาวิกผมไปด้วยอันหนึ่ง นี่ก็ซื้อมาจาก TikTok เอาไปมัดอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็แล้วก็เอานี้มาติดกิบ เอาติดเอาเอากิบติดนี่ไง มีกิฟพกไปด้วย นี่ไงอ่ามีกิฟอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง ไปเนี่ยไงอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้มาอย่างเงี้ย เนี่ยสวยเนี่ยก็คือไม่ได้สนใจไปอย่างนี้เลยนะ ใส่ต่างหูทองไป พอไหมเธอ เมื่อวานไม่ได้ยินเสียงเมื่อวานเมื่อวานเหนื่อยเธอ เมื่อวานเหนื่อยเธอเหนื่อยจริงเมื่อวาน เมื่อวานทำไมถึงเหนื่อยรู้ไหมฉันน่ะธรรมดาจะตั้งปลุกไว้หกโมงเช้าใช่ไหม เพราะว่านัดช่างแต่งหน้ามาถึงถึงเนี่ยประมาณหกโมงครึ่งเมื่อวานใช่ไหมล่ะ ดันตื่นตีสาม ตื่นมาตีสามมึงเอ้ย ตื่นมาทำอะไรวะตีสามนอนต่อก็ไม่หลับทำไงก็ลุกขึ้นมานั่ง แล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ยพอตื่นเช้ามาก็ ให้เขาแต่งหน้าแล้วก็ไปถ่ายรายการโต๊ะหนูแหม่มเสร็จแล้วก็วิ่งมาถ่ายตอนเที่ยง ที่บ้านอีพีทอีทแหละ เนี่ยแล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็กลับมาบ้านก็มาสลบตรงเนี้ยไปชั่วโมงหนึ่ง มานอนอยู่ตรงเนี้ยตรงระเบียงเนี่ยชั่วโมงหนึ่ง นอนอยู่ระเบียงชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ เมื่อคืนนี้ก็นอน เหนื่อยเมื่อวานก็เลยไม่ไหล พออดนอนแล้วตามันแห้งด้วย อดนอนแล้วเหมือนมันตาแห้งก็เลยแบบอ่ะอ่ะไม่ไหลละกัน เดี๋ยววันนี้จะใส่ต่างหูไอ้นี่ไงต่างหูทองอยากดูไหม เสื้อตัวนี้นะเดี๋ยวช่วยดูหน่อยอีพวกเนี้ยต้องต้องต้องทำให้มันดู ไม่ทำให้มันดูมันก็จะแบบมองเราไม่ดีว่าเรา แต่งตัวแบบไม่ปรึกษาพวกมัน นี่มาแล้ว เอาต่างหูอันนี้ใส่อันนี้ไม่ใส่เพชร ซื้อต่างหูอันนี้มาจากประเทศโอมานนานแล้วเนี่ยสามปีแล้วนะ ไม่ได้ใส่เลยเนี่ย เป็นต่างหู ซื้อต่างหูทองมาจากโอมานเนี่ยเอาไปใส่กับเสื้อตัวเนี้ย นี่ ไปหยิบมาใส่ต่างหูทอง อยากชอบวันช่วงนี้เป็นไรไม่รู้อยากใส่ทองไม่อยากใส่เพชร โอ้ยรูหูอยู่ไหนตันไปแล้วเนี่ย นี่ อย่างนี้ แล้วก็ ใส่เสื้อคลุมตัวนี้ไม่ใส่สร้อย นี่แค่นี้เลยนี่ไง ผูกเชือกตรงนี้ แล้วไม่ใส่ซับข้างใน สวยไหมเธอ มัดผม นี่ไง เสร็จแล้วเป็นอย่างนี้เธอ เอาผมจริงมาปลดมาปิดผมวิก กิฟติดตัวหนึ่งเดินเข้าไปในงาน โอเคไหม โอเคไหมเธอ นี่เห็นไหม แล้วก็ใส่กางเกงสีดำตัวเดียว เดินเข้าไปในงานแล้วทำตัวเรียบนี่ซื้อกระเป๋ามาจากอ่า มีกระเป๋าใบหนึ่งที่หยิบกระเป๋าก่อน ใบนี้พอเนี่ยซื้อมาแพงมากใบนี้กระเป๋าใบเนี้ย ใบหนึ่งน่าจะประมาณ ร้อยยี่สิบ finish look เลยประมาณเดี๋ยวนะเสื้อเก้าสิบกระเป๋าร้อยยี่สิบเป็นสองร้อยสิบบาทสองร้อยสิบบาทกางเกงสองร้อย เป็นสี่ร้อยสิบบาท finish look คืนนี้งาน gala dinner ใส่ไปสี่ร้อยสิบบาท เนี่ย ลด <laughs> หรือว่า สี่ร้อยสิบบาท เลิศไหมล่ะ ฉันไม่ ฉันไม่ซื้อแพงแล้วรู้ไหมกระเป๋าใบนี้ฉันซื้อมาไว้อะร้อยยี่สิบฉันว่ามันถูกแล้วนะ ฉันฉันว่ามันเป็นมันเป็นกระเป๋าที่ฉันเอามาวางไว้แล้วก็นึกไม่ออกว่าจะว่านึกไม่ออกแล้วจะอ้าตายแล้วกระเป๋ากระเป๋าฉันมีนะยัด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 ไว้กระเป๋าเขามีนะเธอ แล้วเราก็แบบลืมอะไรอย่างเงี้ยบางทีอะ กระเป๋าไปร้อยยี่สิบไปดูเลยกองใหญ่ๆนะ ไม่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ของถูกนะ จะพูดได้ฟังถ้าอยากจะได้ของถูก อ่า ต้องเข้าไปดูเวลาเขากองขายอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นในมาบุญครองในสำเพ็งเนี่ยที่เขากองกองอ่ะอย่าไปอายคนว่าเราอ่ะไปเลือกของถูกไม่ต้องอายเธอเชื่อฉันนี่ ถ้าเธอไม่อายเธอก็จะได้ของดีถ้าเธออายเธอเข้าช็อปเธอก็จะได้ใบเนี้ยสามหมื่นเจ็ดหมื่น ถ้าเธอไม่อายเธอจะได้เดินเข้าไปในของสวยเนี่ยพอถือมาใครจะรู้ว่าร้อยยี่สิบ เธอ ใครจะรู้ว่าร้อยยี่สิบ เข้าไปเลยมึงลื้อกูก็ลื้อ จริงๆมึงลื้อกูก็ลื้อสู้กันแย่งกัน <laughs> เก้าสิบบาทโอ้สวยๆเยอะเธอ เธอรู้ไหมฉันไปฉันไปได้เสื้อมาตัวนึงไปได้เสื้อ <laughs> พูดดีไหมเสื้อตัวหนึ่งอ่ะฉันใส่ไปกินกับข้าวกับมหาเศรษฐีใหญ่เลยนะ แย่งมาจากมาบุญครอง นี่กางเกงตัวนั้นน่ะเป็นกางเกงตัวหนึ่งแบบขายเก้าสิบบาทกองแบบกองใหญ่ๆเลย ได้กางเกงมาตัวหนึ่ง เธอรู้ไหม ฉันน่ะใส่กางเกงตัวนั้นกับเสื้อตัวนั้นน่ะที่ลงทุนประมาณสองร้อยบาทอ่ะ ใส่เข้าไปกินข้าวกับมหาเศรษฐีอาหรับเลยนะมหาเศรษฐีแบบรวยโคตรๆมีเงินแสนล้านน่ะ ที่เขาชวนฉันไปกินข้าวอ่ะสองร้อยแล้วก็แบบโอ้ยแพตตี้ you so beautiful นะอะไรอย่างเงี้ยทำไมคุณสวยมากอะไรอย่างเงี้ย จริงๆคนเนี่ยเขาไม่ได้มองเขามองว่า เขาเขามองว่า เขามองว่า เราแต่งตัว ยังไงแต่เขาไม่ได้มองว่าเราแต่งตัวด้วยแบรนด์อะไรนะพวกคนรวยเขาไม่มองนะ นะเธอดูสิ พี่อ้วนกับอ๋อหล่อหล่ออาจารย์เชียงโอเคอาจารย์เชียงน่ารักมาก บุคลิกแม่อ้วน เธอกับเปิ๊บกับป๊าบจะตาย วันนี้รองเท้าก็สองร้อยเออรองเท้าสองร้อยนะเธอ รองเท้าสองร้อย พรุ่งนี้น่ะทั้งชุดเลยหกร้อยเดี๋ยวนะ เสื้อเสื้อเก้าสิบกางเกงสองร้อยสองร้อยเก้าสิบใช่ไหมสองร้อยเก้าสิบกระเป๋าร้อยยี่สิบ สองร้อยเก้าสิบกระเป๋าร้อยยี่สิบสี่ร้อยสิบบาทรองเท้าสองร้อยหกร้อยสิบบาท พรุ่งนี้ finish look ก็หกร้อยกว่าบาทเธอ จริงๆไม่ใส่อะไรมันมันขนาดนั้นไม่เอา